สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวสนุกๆของเรขาคณิต น้องๆยังคงจำพี่เรขาคณิตกันได้ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทบทวนรูปเรขาคณิตสองมิติที่เราได้รู้จักกันไปแล้วเมื่อตอนป .สอง น้องๆบอกได้ไหมครับว่าเรารู้จักรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดใดไปแล้วบ้าง รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี คือรูปเรขาคณิตที่เรารู้จักกันไปแล้วเมื่อครั้งก่อนนะครับ ซึ่งน้องๆคงเห็นแล้วว่ารูปเรขาคณิตเหล่านี้สามารถพบเห็นได้ในสิ่งของต่างๆรอบตัวเรานะครับ นี่ก็รูปสามเหลี่ยม นี่ก็รูปสี่เหลี่ยม นี่ก็รูปวงกลม ส่วนนี่ก็รูปวงรีครับ เราลองไปทบทวนรูปเรขาคณิตที่เรารู้จักกันไปแล้วด้วยเกมสนุกๆกันดีกว่า
น้องๆมาช่วยกันเลือกรูปเลขาคณิตให้ตรงกับข้อความที่ปรากฏในช่องทางซ้ายมือกันนะคะ
รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปวงกลม และรูปวงรี รูปใดที่มีด้านบ้างครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหมเอ่ย รูปที่มีด้านก็คือ รูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมครับ ซึ่งด้านสองด้านที่พบกันจะทำให้เกิดมุมหนึ่งมุม ดังนั้นรูปสามเหลี่ยมมีด้านสามด้านและมุมสามมุม ส่วนรูปสี่เหลี่ยมมีด้านสี่ด้านและมุมสี่มุมครับ รูปวงกลมและรูปวงรีเป็นรูปที่ไม่มีด้านและไม่มีมุม แล้วน้องๆทราบไหมเอ่ยว่ารูปวงกลมกับรูปวงรีต่างกันยังไง ลองสังเกตดูนะครับ รูปวงกลมมีลักษณะโค้ง รูปวงรีมีลักษณะโค้งเหมือนรูปวงกลม แต่รูปวงรีจะรีคล้ายๆไข่ครับ รูปสามเหลี่ยมคือรูปที่มีสามมุมและสามด้าน ส่วนรูปสี่เหลี่ยมคือรูปที่มีสี่มุมและสี่ด้านครับ น้องๆจะเห็นว่าทั้งรูปสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมจะมีสองส่วนประกอบที่เหมือนกัน คือ มุมและด้านนะครับ ใช่แล้วครับน้องๆ นั่นเป็นเพราะว่า มุมและด้านเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทราบได้ว่ารูปเรขาคณิตรูปนั้นเป็นรูปเรขาคณิตอะไรนั่นเองครับ น้องๆลองนับมุมและด้านของรูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้ดูสิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 น้องๆเห็นไหมครับว่ารูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้ทุกรูปมีมุมห้ามุมและด้านห้าด้านครับ รูปที่มีห้ามุมเหล่านี้เราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าจำนวนมุมและด้านเป็นสิ่งที่เราใช้บอกว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นคือรูปอะไร อย่างเช่น รูปที่มีมุมสามมุมสามด้านก็คือรูปสามเหลี่ยม รูปที่มีสี่มุมสี่ด้านก็คือรูปสี่เหลี่ยม และรูปที่มีห้ามุมห้าด้านก็คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าจำนวนมุมและด้านของรูปแต่ละรูปจะสอดคล้องกับชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองครับ เอ แล้วถ้าเป็นรูปหกเหลี่ยม รูปเจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม จะมีมุมกี่มุม และด้านกี่ด้านกันนะ น้องๆตอบพี่เรขาคณิตหน่อยสิครับ รูปเรขาคณิตที่มีมุมหกมุมและด้านหกด้าน เรียกว่า รูปหกเหลี่ยม รูปเรขาคณิตที่มีมุมเจ็ดมุมและด้านเจ็ดด้าน เรียกว่า รูปเจ็ดเหลี่ยม และรูปเรขาคณิตที่มีแปดมุมและด้านแปดด้าน เรียกว่า รูปแปดเหลี่ยมครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าการที่เราจะสามารถบอกได้ว่ารูปหลายเหลี่ยมรูปนั้นคือรูปอะไร เพียงแค่นับมุมและด้านของรูปหลายเหลี่ยมนั้นดู แค่เนี้ยก็บอกได้แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆลองมานับมุมและด้านของรูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้ แล้วลองบอกพี่เรขาคณิตหน่อยสิครับว่า รูปหลายเหลี่ยมเหล่านี้แต่ละรูปคือรูปอะไรกันบ้าง
น้องๆลองบอกหน่อยนะคะ ว่ารูปเลขาคณิตต่อไปนี้ คือรูปเลขาคณิตชนิดใด รูปนี้คือรูปเลขาคณิตชนิดใด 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 รูปนี้คือรูปเลขาคณิตชนิดใด
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ตอนนี้นอกจากรูปวงกลม รูปวงรี รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมแล้ว เราก็ได้รู้จักรูปเรขาคณิตเพิ่มขึ้นมาอีก ได้แก่ รูปห้าเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม และรูปแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งรูปเรขาคณิตเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งรอบๆตัวเรา เช่นเดียวกันกับรูปเรขาคณิตอื่นๆที่เรารู้จักกันไปแล้วเช่นกันครับ
ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มที่สอง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบเก้า เก้าสิบ และ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ มาเริ่มที่แบบฝึกหัดในหน้าที่ แปดสิบเก้า ค่ะ แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสอง รูปหลายเหลี่ยม โดยให้นักเรียนเขียนชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงเอ่ยว่าภาพนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม วิธีการนะคะให้นักเรียนนับมุมก่อนนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี แปด มุมนะคะ จากนั้นนับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี แปด ด้าน แปด มุมอย่างนี้นะคะ เราเรียกว่ารูปแปดเหลี่ยมค่ะ ข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนนับมุมก่อนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก มุมนะคะ นับด้านต่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ด้าน หก มุมนะคะ นั่นก็คือรูปหกเหลี่ยมค่ะ ไปต่อที่ข้อที่สามค่ะ นับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มนับที่มุมก่อนค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า มุม นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ด้าน ห้า มุม นั่นคือรูปห้าเหลี่ยม ข้อที่สี่ค่ะ นับมุมก่อนเช่นเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า มุม นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า มุม เก้า ด้าน นั่นคือรูปเก้าเหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ นับมุมค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด มุมนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด มุม เจ็ด ด้าน หรือ เจ็ด ด้าน เจ็ด มุม นั่นคือรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ ไปต่อที่หน้าที่ เก้าสิบ ค่ะ ให้นักเรียนระบายสีรูปหลายเหลี่ยมชนิดเดียวกัน ด้วยสีเดียวกัน และเติมคำตอบนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนนับดูว่ารูปแต่ละเหลี่ยมนะคะ มีกี่รูป และให้เติมจำนวนรูปเข้าไป อันดับแรกนะคะ คุณครูจะพานักเรียนวิเคราะห์ในแต่ละรูปนะคะ เริ่มที่ภาพบนสุดด้านซ้ายมือเลยนะคะ คุณครูจะนับและเขียนตัวเลขกำกับไปว่าเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อง่ายต่อการนำไปเติมคำตอบที่ด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ด้าน ห้า มุมนะคะ รูปนี้ก็คือรูปห้าเหลี่ยมค่ะ คุณครูก็จะเติมเลขห้าลงไป ต่อไปค่ะ รูปถัดมานะคะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก มุม นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ด้าน หก มุมนะคะ นั่นคือรูป หกเหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ นับมุมก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามมุม นับด้าน หนึ่ง สอง สาม สามด้าน สามมุม ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ รูปนี้เราคุ้นตาอยู่แล้ว นั่นคือรูปสามเหลี่ยมค่ะ รูปขวามือค่ะ ด้านบนนะคะ ขวาสุดเลย นับมุมพอนับมุมพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามุมนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าด้าน ห้ามุมนะคะ นั่นคือรูปห้าเหลี่ยมค่ะ แถวถัดมานะคะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าด้าน ห้ามุมก็คือรูป ห้าเหลี่ยมค่ะ ถัดไปค่ะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดมุมนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดด้าน เจ็ดมุมก็คือรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ นับมุมนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก มุม นับด้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ด้าน หก มุม นั่นก็คือรูป หกเหลี่ยมค่ะ ภาพต่อไปค่ะ นับมุมค่ะ พร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก มุมนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือรูปหกเหลี่ยมค่ะ แถวถัดมานะคะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุม นับด้านนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มุม สี่ด้านก็คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปถัดไปนะคะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดด้าน เจ็ดมุม นั่นคือรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ ถัดมานะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดมุมนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดมุม เจ็ดด้าน นั่นคือรูป เจ็ดเหลี่ยมค่ะ แถวสุดท้ายนะคะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดมุมนะคะ ต่อไปนับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดด้าน แปดมุม นั่นคือรูป แปดเหลี่ยมค่ะ ภาพถัดมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดมุมนะคะ นับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดด้าน แปดมุม นั่นคือรูป แปดเหลี่ยมค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ นับมุมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามุมนะคะ ต่อไปนับด้านค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าด้าน ห้ามุม นั่นคือรูป ห้าเหลี่ยมค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนจำนวนเหลี่ยมลงในรูปแล้วนะคะ ให้นักเรียนนับจำนวนรูปแต่ละเหลี่ยมนะคะ และเขียนคำตอบลงในช่องว่างในกรอบสีเหลืองด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะคะ รูปห้าเหลี่ยมค่ะ มีทั้งหมดกี่รูปคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ รูปห้าเหลี่ยมมีทั้งหมดสี่รูปนักเรียนก็เติมสี่ลงไป ต่อไปค่ะ รูปหกเหลี่ยมค่ะ มีกี่รูปคะ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีสามรูปนะคะ เราก็เติมสามลงไป ต่อไปค่ะ รูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ มีกี่รูปคะ หนึ่ง สอง สาม มีสามรูปนะคะ ก็เติมสามลงไป ต่อไปค่ะ รูปแปดเหลี่ยมค่ะ มีกี่รูปคะ หนึ่ง สอง มีเพียงสองรูปนะคะ เราก็เติมคำตอบเป็นสองลงไปค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ จากโจทย์นะคะ เขาให้นักเรียนระบายสีรูปที่ชนิดเดียวกันด้วยสีเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูค่ะ แบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ มาต่อกันที่หน้า เก้าสิบเอ็ด ค่ะ ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ โดยข้อแรกค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาว่ารูปนี้ประกอบด้วยรูปหลายเหลี่ยมหลายชนิด เช่น รูปเหลี่ยมใดๆบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยคุณครูดูด้วยนะคะ รูปนี้นะคะ ประกอบไปด้วยรูปสี่เหลี่ยม รูปหกเหลี่ยม และรูปแปดเหลี่ยมค่ะ ข้อที่สองค่ะ รูปนี้เป็นรูปที่ประกอบด้วยรูปหลายเหลี่ยมหลายชนิด เช่นอะไรบ้างคะ เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม และรูปห้าเหลี่ยมค่ะ